สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาอยู่กับพี่เต้ช่อง pt.b13 เหมือนเดิมครับเราก็มาอยู่กับเกม Obby เหมือนเดิมเนาะก็อันนี้เขาจะเป็นหนีจากคุกของ biker นะครับ biker ตำรวจนะโอ้ยดูน่าเล่นเลยนะคนเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้พี่ให้คะแนน100คะแนนเลย <laughs> เราก็เปิดหัวมาก่อนเลยนะ100คะแนน ถ้าเราเห็นตัวละครแบบนี้ก็เล่นง่ายอยู่ครับน้องๆ ไปเราไปดูกันนะว่าวันนี้พี่เต้จะจบเกม ไวหรือเปล่านะครับ ไปเราไปดูกันนะว่าจะมีลูกเล่นอะไรก็อันนี้ก็จะเป็น obby แบบ biker นะครับก็คือโหมด obby ก็ ทรงคล้ายๆกันแหละใช่ไหมน้องๆก็เห็น อุ้ยคนเล่นเยอะมากเลยนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไปกันต่อยังไง <laughs> ก็ โอเคครับเป็นช่องแอร์ซะส่วนใหญ่นะเอาติด ไปครับก็เมื่อวานเต้ก็ลงไปนะแต่บางทีพลาดลงไปอีกคลิปหนึ่งทุกทีเต้ก็ลง เรื่อยๆนะครับอันไหนที่ลงเรากดแล้วนะจึ๊บ โอเคโอ้มี2คันเลยนะน้องๆเอาพี่ไปกดโดนแอดเพื่อนเลย มี2คันเลยนะดูวิ่งไล่วิ่งไล่ ไอ้คันแดงเมื่อกี้พี่เห็นมันวิ่งไปแล้วนั่นนะ วิ่งไล่ใครอยู่นะเอาวิ่งไล่ผู้หญิงคนนั้นอยู่นะครับน้องๆโอ้มันวิ่งไล่ถึงที่เอากระโดดขี่หัวไปเลยเหรอ อ้าว ยังไงอ่ะ อ้าวเขาวิ่งเข้าไปแล้ว อ้าว แล้วทำไมของพี่มันเข้าไม่ได้อ่ะพี่ก็กดแล้วนี่เห็นไหมนั่นน่ะ มันก็กดไปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าอะไรเนี่ยบั๊กแต่วันเลยนะ คือยังไงวะเดี๋ยวก่อนพี่ลองไปดูอีกทีวิ่งไปเผื่อเขาจะเป็นบั๊กแค่ตรงเพราะเมื่อกี้คนเมื่อกี้ก็วิ่งเข้าไปเลยนี่ครับใช่ไหม เดี๋ยวก่อนพี่ไม่มั่นใจขอ reset ตัวละครก่อน ชึบ reset ตัวละครไปครับ โหมี2-3คันเลยนะ โอ้โหเอากดย้ำๆอีกทีแล้วกันพี่เอา ได้ไหมเอาไปกดโดนเอานี่อีกนะเอาติดอ้าว ตายเลย ไปไม่เป็นไรครับตายช่างมันนะครับน้องๆขอให้มันไม่บั๊กพอตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูนะครับขึ้นไปดูกันอีกที ดีกว่า โอ้ยครับมีใครแอดเนี่ยลาวันชื่ออะไรลาวันเหรอ ป่ะ ไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันครับผม อ้าว ไม่ได้น้องๆมันเป็นบั๊กของวิเต้แล้วมั้งอันเนี้ยใช่ไหมอ่ะ น่าจะบั๊กแน่เลยอ่ะใช่ไหมครับน้องๆหรือเปล่าหรือพี่เต้ต้องไปกดอะไรหรือเปล่าพี่ก็กดแล้วนะจากตอนแรกมันจากเขียวมันเป็นแดงแล้วนะโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะแยะเลยน้องๆโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีคันเล็กคันใหญ่โอ้ยขับกันมันเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโอ้3คันเลยนะ โอ้อะไรกันเนี้ย แล้วทำไมถึงเข้าไม่ได้ล่ะนี่ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย โหเกมน่าจะสนุกนะครับน้องๆเพราะมีตัวเห็นตัวละครด้วยล่ะนี่ปั่น <laughs> เอาไป ไปไป วิ่งเข้าไปดูสิ เอามันเข้าไม่ได้อ่ะ มันเข้าไม่ได้จริงๆอะเนี่ยทุกที่มันต้องกดปุ่มตรงนั้นประตูต้องเปิดเลยใช่ไหมอันนี้มันไม่เปิดอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เอางงเลยทีนี้ทำไงต่อละเรา ทำไมถึงทำกับฉันได้ ฮะ ยังไงต่อละเนี่ย สงสัยก็ ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปลงโอบี้ตัวอื่นแล้วกันครับน้องๆเต้ก็ไม่รู้เนาะยังไงเนี่ย ไปเปลี่ยนดีกว่าโหน่าสนุกเลยนะแล้วตัวละครคือกระโดดดีเลยครับไม่หน่วงไม่อะไรเลยนะพี่กดอีกทีพี่ลองอีกทีที่จุ๊ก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  จุ๊กจุ๊กไม่เดี๋ยวโดนจับไปก่อนไม่เป็นไร ไปโหนี่เราก็ดื้อดึงจะเล่นให้ได้นะ ชอบครับที่มันมีตัวละครเห็นแบบเนี้ยชอบนะส่วนตัวพี่เต้นะ น่าจะบั๊กแล้วแหละโอเคคลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันน้องๆใครไปตรงนี้ได้มาบอกพี่หน่อยละกันนะว่ามันไปยังไงนะหรือพี่เต้อาจจะไม่รู้ก็ได้ครับหรือว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่หรือว่ามีล็อกอะไรหรือมันต้องทำยังไงก็ไม่รู้นะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับมาบอกกันหน่อยนะมันไปยังไงอ่ะ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามที่อยู่กันมานานแสนนานเลยนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไปดูกันคลิปใหม่นะอันนี้ก็พี่เต้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะน่าจะ ไม่ได้ไปต่อแล้วแหละโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับน้องๆบักเลี้ยวไปแล้วครับ